สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ GME Gamer CH วันนี้ผมจะมาเล่นเกมผี เพลงนี้ก็หลอนชิบหายเลย แค่ได้ยินเพลงก็หลอนแล้วเนี่ย ว่ะเฮีย ติด ว่าจะเข้าห้องนี้สักหน่อย ลงบันไดดีกว่ามันไม่มีอะไรเลย ทำแบบนี้ดีกว่า
ความกูด
อันนี้ซ่อนได้ใช่ไหมเนี่ย เออซ่อนได้นี่ไงกุญแจ เจอละหนึ่งดอก เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
ถูกกระจาย
ตกใจ แต่บอกว่าไม่ตก
เย้เจอแล้ว นี่
เนี่ยเราบอกว่าไม่ตกใจ
เฮีย มันหายเลยกู
ไปทางนี้จำได้ว่าทางนี้มันต้อง มีบันไดใช่ไหม ว่ามา นั่นไงว่าละ
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ลงไม่ได้
ลงไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันบังคับไม่หายเลย
ใส่เลย ว่าโดนอะไร ทางนี้ต่อแล้วกัน ตันไหมเนี่ย ไม่ตันนี่หว่า ไม่เคยมาทางนี้เลยว่ะ
จ๊ะเอ๋
กูไม่เล่น กูฝากไว้เลยเนี่ยช่อง
เฮ้ยเหี้ย
เกมเมอร์ทีเอสเนี่ย รายการโอกี้นะเนี่ย
แล้วบอกว่าไม่
เฮ้ย
ฟ้าบ่อยจังวะ
ไม่กล้าหันหลังนิดนิด
กูไม่ดู
กุญแจ ทำ
เฮ้ย
ขึ้นดีกว่า
ขึ้นไปห้องพระ
พระอยู่ไหม ถ้าอยู่ก็คงดีแหละ เพราะมันจะได้ผีมันจะได้ไป ไม่มีอะไรเลย อะไรวะ
ผี
สงสัยห้องพระไม่มีอะไร
เก็บไปห้องที่นอนดิไปที่นอน
เดี๋ยวไปดิเดินลองเดินไปดิ
เดินไปมันเป็นแมงมุมมันจะหนี มันจะหนี
เดินไปดิ
ห้องชักโครก
ห้องน้ำ
เฮ้ย
พอเถอะเกมมึงปิดคลิปแม่งเลยเกม ออกปิดคลิปเลย
อันนี้ก็เป็นผีทุกชนิดที่น่ากลัวที่สุดแปลว่า
พูดก่อน
ขอ สำหรับวันนี้กันที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอ้โหสยองขวัญ